สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดู ผักสลัดนะคะ อันนี้ก็เป็นเลดคอสนะคะเพื่อนที่เราได้เพาะเมล็ดพันธุ์เองนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เราก็ได้แยกลงกระถางนะคะเพื่อน แต่อันนี้ก็เป็นส่วนที่ยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้เราก็ต้อง เตรียมที่ว่าเราเตรียมดินนะคะ ดินหมักไว้แล้วเราก็ จะเอานำไปใส่กระถางนะคะ เพื่อนส่วนที่เหลืออยู่นะคะ พอดีว่าเรายังไม่ได้ไปหากระถางมาเพิ่มนะคะ เพื่อนกระถางเราก็หมดพอดีนะคะ ของเราก็มีนี่นะคะ ฮอร์โมนนมสดนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ ขี้วัวนะคะเพื่อน เราก็เอามาผสมกันนะคะเพื่อนแล้วเราก็หมักทิ้งไว้นะคะ แต่เราหมักไม่นานนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น กรีนคอสนะคะ ที่เราได้ลงในกระถางละ ก็คือเรา เรา เพาะเมล็ดไม่พร้อมกันนะคะ กรีนคอสนี่เราก็จะเพาะเมล็ดก่อนนะคะเพื่อน อันนี้เราได้ลงเอาลงกระถางแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น เลดคอสนะคะ ต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ เพราะว่าเราเพาะเมล็ดไม่พร้อมกันนะคะ นี่ เราเอาวางไว้บน โต๊ะหินที่หน้าร้านนะคะเพื่อน ที่หน้าร้านเราก็ปลูกได้นะคะเพื่อน ถ้าเราจะปลูกนะคะ ต้นกล้าสวยงามดีนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะแยกต่อไปอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้านะคะ ที่เราได้ ปลูกลงใน กระถางพลาสติกนะคะเพื่อน เราก็เอามาใส่ในกระถางนี้นะคะ อยู่บนโต๊ะหินนะคะเพื่อนโต๊ะหินที่หน้าร้านนะคะ นี่ เราเอาโต๊ะหินที่หน้าร้านของเราที่ ให้ลูกค้านั่งนะคะ นั่งที่หน้าร้านเราก็ เอามาเป็นที่วางผักนะคะ เพราะว่า เราไม่ให้มีการมาชุมนุมที่หน้าร้านของเรานะคะ ช่วงนี้เราก็ ต้องระวังนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่เราได้ปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กระถางของคลิปเมื่อวานนะคะ อันนี้เป็นอีกกระถางหนึ่ง แต่ก็จำไม่ได้นะคะว่า เป็นมะเขือเทศอะไร วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เอา ผักสลัดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่หน้าร้าน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ